สำหรับคลิปนี้น้องต้นข้าวมีโพสต์แจ้งข่าวดีเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่อย่างเป็นทางการครั้งแรก น้องมีโพสต์แจ้งข่าวดีนี้ไว้ดังนี้ ต้นข้าว Exclusive Concert วันศุกร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัตรราคา สองร้อยห้าสิบ บาท พิเศษจองก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คอนเสิร์ตสุดพิเศษที่น้องต้นข้าวจัดเต็มทั้งเวทีแสงสีเสียง สามารถรับชมได้พร้อมกันเฉพาะในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบสตรีมมิ่งของดราม่าไทยเท่านั้น พ่อพ่อแม่แม่ที่สนใจสมัครเข้าร่วมรับชมกดลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดราม่าไทย ดอทคอม ช่องทางเดียวเท่านั้นนะคะ หนูขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากดราม่าไทยที่ได้ผลิตโปรเจกต์ที่ดีมากๆ มาเพื่อเป็นการเติมเต็มความฝันของหนูค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนทุกท่านที่คอยอยู่เคียงข้างหนูเสมอมา แฮชแท็ก แล้วมาพบกันในคอนเสิร์ตออนไลน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งนี้นะคะ ต้นข้าวสุปรียา เอฟ ซี แฟนคลับคนรักน้องต้นข้าว เข้าไปจองบัตรกันได้เลยนะครับ จองกันเยอะๆนะครับ